เก็บหน่อกล้วยไปให้งัว
นี่ว่าเตนไม่ได้ เตนก็มีนะ นี่มาเตนขึ้น หน่วยใหญ่แต่เนาะ
ว่าหมากนะ
เห็นกระโทกัน โลกเกลือเดียวนี่แล้วนะ มันจีแก้ทีมเมิด
อันใด
นะตัว
โอ้ยบ่ได้ออกมาเนาะมันออกมาจะหลายมื้อแม่บ่เวลา ค่ะแม่สุภาพมา แก้ที่เบิดบ่
มันเฒ่าเบิด อืม เสื้อเดียวกระดกวัด
ช่วงเขา
เอาไม่ค่าได้
เดี๋ยวแก
แล้วบ่มีไผมา เก็บกระโหลกพิราบมาเก็บกระโหลกพิราบแล้วเขา
ได้ตัวไปตำ ไป มันต้นอันนี้มันก็ใหญ่แล้วเนาะ ต้นอัน
เราหาเลือกเอาเครืออันสองเครือเครือใหญ่ๆจริงๆหาค่าที่ที่เจ้าหาเบิ่งดิ
หาเพี้ยแก่ๆ เพี้ยใดมันแก่ เพี้ยใดมันใหญ่มันแก่จังเอาไว้เทียน ลัดกล้วย มันลัดกล้วย มันต้นอย่างนะมันก็ต้นใหญ่แล้วพี่นาง
โอ
ใกล้จะได้กินเห็ดแล้วนี่
้ เอองามไปกินเห็ดได้เนี่ยเนาะอันปลูกใส่หนองสามเห็ด
ในต้นหนึ่ง
อืม อ๋อ
ต้นหนึ่ง
มันเฮ็ดเป็นหลุมเป็นหลุมได้ ปลูกกล้วยตัว
เป็นปีกล้วย
นี่ปีกล้วยปีหนึงเด้อ
เออนี่ปีหนึ่ง เอาไปแจงใส่ป่าก็แซ่บเด้
เงินบ่
อือ ในปีกล้วย
พอใหญ่นี่เด้อปีหนึง
เนี่ยพี่น้อง สองเขี้ยนะ
อืม
เขี้ยใดมันตึงจังเอาเนาะ
อืม ตึงไม่ได้สองเทื่อ
เขี้ยใดมันตึงจังเอา
อืม อืมมันปลูก
อันก็ไผ่นั่นก็ของมันเบิดได้หั่นนะ
มันปลูกใส่หนองสา
มันปลูกไว้นั่น
โอ้นี่บ่
ฝุ่นทั้งฝุ่นกับหน้ามันเบิดได้ลงไปบลุม
ใส่สมองมองมันว่าเบิกน่ะมันจกน่ะ
เออฝุ่นหน้ามัน
ฮะ
ฮะ
มองมันจกน่ะนะเอ้าพูด
มองมันโจกเออ ก็จะมาเฝ้าสวนไหนมันก็จะมาลักเก็บบ่ เก็บมะเขือบ่
อันนี้ของเขาบ่
ขี้ไก่
โอ้โห
เลี้ยงว่าละมะเขือ เอาเจ็บแล้วเปิดน้ำระบาดอีก โอ้ยมะเขือคือ แต่พี่นางหน่วยใหญ่ใหญ่เลย
เอาอันใส่ถุงไปขายหน้าบ้านเจ้าพวกเขามักต่ำนะเขาแม่อีอ่อนนะ
แมนแมนนั่นพี่นาง
อืม
หน่วยใหญ่ๆก็ได้
นั่นแหละ
แมนเด้อ
เขามีอ่อนนะเออมักต่ำเนี่ยเขาไม่ไล่น่ะเขาก็มักต่ำ
แม่อีอ่อนได้ละมาตำ มันกรอบมันหวานแต่ได้เกลือเป็น
โอ้ย เย็นดิ โอ้ยหมด
บ่ไปหากระสอบมาเก็บมันก่อน
เออ เสียงเขามีไปจ้า
แต่สิเอายอดกล้วยไปให้งัวพอ
มันมีหน่อยว่า มันบ่เอาตอกบ่ เออตัดเอาตอกแม่นอนตัดตอก ตัดต้นต้นเก่า
เป็นตามีห้างมดแดง ต้นป้า ต้นต้นกุง อันแง่มึงดู <laughs> ห้างนิดหน่อย <laughs> เป็นตามีบ่
ก้อยบ่มี
เออ
โอ้ย เขาจุกบ่แล้วนี่
เออเขาจกบ่แล้ว
เขาจุกบ่แล้วเฮ็ดใหม่นี่ อันนี้
ห้างนั่นมันก็เจ้าแง่หัน
ห้างนี่
ได้เป็นถ้วยนะ
นี่สองห้างนี่
โอ้ห้างนี่
อือ
โอ้ยห้างนิดหน่อยนี่ก็เจ้าแง่ได้เป็นถ้วยมันเป็นห้างนี่มันก็เจ้าแง่กินนี่
เออนี่แหละ
เอามันก็ปิดไว้เถอะ
ติดแล้ว ใช้พ่อใหญ่ว่าห้างอยู่สูงสูงอยู่ไส โอ้โห ไม่แซ่สิถึงบ่ ไม่สาวบ่ถึงได้นี่ โอ้ยฮ้อน โอ้นี่ นี่นี่
ใช่ล่ะ
นี่เขาแย่ว่าหัน
อู้ ย เขาเจ้าแง่บ่บังหัน
นี่นี่ห้างนี่เขาเอาบ่ได้นี่
เออนี่นี่ห้างนี่เขาแง่บังหันเนาะอู้ยมึง
เออ นี่เขาเอาสองห้างนี่ว่าหันน่ะ
โอ้
โอ้ยมีตัวบอกทัน โอ้โอ้
มดแดงวันนี้ โอ้ย หากินลำบากก็ได้
ใครอยู่บอกโอ้ย
อู้ยไข่มันเนาะ
ใครเต็มเดี๋ยวนี้มาข้างงานนี่บัดนี้
ข้างนิดหน่อยก็ไม่ไข่ปุ่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ยมันบ่ถือกระตามันขูลงพุ่นบด
ฮะ โอ้ไปเข้าข้างพุ่น โอ้ยโอ้
นี่อ่ะนั่งนี่ไปนั่งนี่นี่
ย เดี๋ยว
หั่นดูงาอันนี้
มาข้างพี่ครับ
หากินยากลำบากคักไงหมดแดง สูงไปได้กับพักกันแง่
มันก็สิบ่ถูกคือกันนั่น โอ้ยโอ้ยตายแล้ว
นี่
เฮียเบิด
ถึงบ่ละมันถือบ่ล่ะ
โอ้ โอ้ย เฮียเบิดเดี๋ยวถามพ่อใหญ่มาเฮีย